นี่คือเกมที่โคตรเครียดใน rank 100 ดาว เมื่อทีมของเราเนี่ยหลุดไป 1 คนบวกกับฝั่งตรงข้ามเนี่ยส่องจอ stream สวัสดีครับผมซายซีเนี่ยผมแล้ววันนี้ผมกด rank มากับพี่ MRX Channel แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ได้ดัก stream ด้วยการแบนเอนโซ roam ของพี่พับ นอกนั้นยังไม่พอตอนเข้ามาในเกมเนี่ยทีมเราก็หลุดไปตั้งแต่ต้นเกมคนหนึ่งเลยทำให้เล่นยากมากๆนะครับผมเพราะนี่คือ rank ประมาณ 80 จนถึง 100 ดาวบอกเลยว่าการที่จะเล่น 4 ต่อ 5 ใน rank 100 ดาวเนี่ยมันยากและก็แทบจะไม่มีโอกาสชนะเลยนะครับผมบวกกับว่าพี่พับเนี่ย stream ใน TikTok ทำให้การ live stream เนี่ยค่อนข้าง real time ฝั่งตรงข้ามจะมองเห็นจอเราเนี่ยเห็นทุกอย่างเห็น10 จออย่างกับ hack map โดน snipe ถามอะไรตอบได้หมด
ฝั่งนู้นออกให้คนหนึ่งได้ไหมครับมัน4 ต่อ 5เว้ยน้องไอชนะไอพี่เองดีใจหรอไม่ได้เออดีเจริญแม่งคุยกับกู real time เลยกูจะหลุด อยากดูใกล้ๆใกล้ๆอยากดูใกล้ๆก็เอามือถือแนบหน้าจอชิดเลยครับผมจะเล่น เอ้า แม่งแบนเอนโซไอเชี่ยจะแม่งดัก stream กูดูดิคนดูดูดิดูคนเราอ่ะแม่งเหลือเต็มระบบอ่ะก็จะเป็นเอนโซดีนะกูเล่น offlane
โอเคมือถือรุ่นอะไร iPhone 13 ครับ ดีครับสวัสดีครับ มาแบบไม่บอกไม่กล่าว อ๋อ มาแบบปุบปับ
ขอโทษด้วย
โอเคเลย นี่ไม่ตาย
足を止めるな。体を動かせ。一緒に戦おう。一緒に考えよう。
หวั่นไหวไงหวั่นไหว เทียนออก ได้เหรอ นั่นคือบอทเหรอ เออว่ะแม่งเดินเป็นเหลี่ยมๆ ชิปหาย
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อะไรครับ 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 เป็นอะไรกับป้าฟ้าผมหรือเปล่า ฮะ เป็นอะไรกับป้าฟ้าผมไหม ต้องลากอาราติมาด้วย พี่อาร์มเขายังไม่เล่นอ่ะดิกินข้าวยังเลยครับ ตื่นมาได้เลย ผมเห็นพี่พับเขา stream ผมก็เลย stream ตามเลย <laughs> มานาไม่มีครับ
เรายังไม่เกิด
ทำไงดีเนี่ย ก็จะแข่งสวยมากเลยนะ เจ๊
ถอยก่อนตีป้อมศัตรูเลย
โอ้โหถ้าผมได้ kill นะ buff ฟ้าเป็นของผมแล้ว จังหวะนี้ครับ MIA กดแข็ง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อย่างเชิง
super creep กำลังถูกส่งออกไป
แต่ว่าไม่มี skill ต่อ พี่ชายกลับมาแล้วดี <laughs> ดีครับผม เออว่าแต่ Allain เบิร์ดเป็นไงบ้างฮะตอนนี้ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ขาหายดียัง
พุ่มไม้ด้วย
หรือว่าแบบ ต้องพักสักกี่วันอะไรอย่างงี้ ถามดู เริ่มเดินได้ปกติแล้ว โอเค ไม่แย่ ไม่แย่ กลางเข้า
ฝากดูแลป้อมต้องการกำลังเสริม รวมตัว
ช่างแม่ง
โจมตีโจมตีป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นอนวัดไปเลย ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปผมขอขายของแป๊บหนึ่งอยากได้ ID skin rare rank สูง rune ครบราคาเริ่มต้นเพียงแค่30 บาทมี ID ให้เลือกหน้าเพจโคตรเยอะต้องเพจนี้เลย TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV เครดิตดีรีวิวเยอะรับประกันความปลอดภัยทุก ID หลังซื้อขายลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับผม Mello Topup เพจรับเติมเกม RoV สุดคุ้มเปิดบริการ 24 ชั่วโมงด้วยนะใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นและยังรับเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกเพียบลิงก์อยู่ใต้คลิปหรือ add LINE ที่นี่ได้เลยมีแอดนำหน้าด้วยนะ อุ้ยใครวะน่ะ ใช้เหลี่ยมใช้เชิงทำไมเปิด stream มาตาแรกเจอคน AFK เลยวะน่ะมันแบบว่า ดวงมันจะไม่ให้ผม หลุดพ้นจาก 80 ดาวจริงๆเหรอ แบบแค่ขึ้น 90 ดาวอะไรเงี้ย อันนี้คือไง ที่มันเล่นอยู่คือคนหรือบอทเนี่ย แยกไม่ออกเว้ย เฮ้ยแม่งบอทยัดเข้าไปแล้วเว้ย โอ้ยเชี่ยมันเป็นบอทแล้วมันไม่แบบ มันไม่ไปยืนบ่อ
ฝั่งนู้นออกให้คนหนึ่งได้ไหมครับไม่ได้เออดีเจริญแม่งคุยกับกู real time เลยกูจะหลุด นาคอสขายไอ้ไม่ออกของชิ้นหนึ่งให้ได้ไหมน้องมัน4-5เว้ยน้องไอ้ชนะไอ้พี่เองดีใจหรอเอ้าถูกไหม4-5เลยนะเว้ยน้องทีมพี่มันออกคนหนึ่งเลยนะเว้ยได้หรือเปล่าน้องเอ็มพีมาว่าได้หรือไม่ได้เออน่ะตามนั้นแหละ
อะไรครับอะไรครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อย่าแซมแรมนะครับ ทีมคุณได้เปรียบเพราะว่าฝั่งผมออกคนหนึ่งเฉยๆนะ อย่าเสียบอย่าเฟี้ยวครับเมื่อวานเลยลำบากมากโอเคฮะดีขึ้นก็ดีแล้ว
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
หรือแบบแกล้งด้วนไปอีกสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยบอกครู ว่ายังไม่ไหวครับ
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน ถอย
เนียนไหม
Slayer has been defeated.
จะเดี๋ยวคงมา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
8 นาทีแล้วยังไม่มาเลยครับเดี๋ยวคงมา โอ้โห
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
รอเวล12อย่างเดียวเลย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
จังหวะนี้จะหลุดเดียว
Enemy double kill.
เล่นไงวะเนี่ย
Shut down. Your tower has been destroyed.
ป้องกันเตียวเซียน
An ally has been defeated.
ไม่ใช่ไม่อยากเล่นข้างล่างนะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
12แล้วดิ
รวมตัว
มาได้ นะครับ มาดิครับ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 ผมตึงอ่ะผมหลบอ่ะ หลบไม่ได้เว้ย ผมแข็ง แล้วผมก็กดดาบอีกแล้วผมก็ลำต่อเทนไอ้บอทเทนไอ้บอทเทนไอ้บอทเทนยังไงก่อน โอ้บอทโง่จัดไอ้บอทมันไม่ช่วยผมไอ้เซดมึงเชื่อมต่ออีกครั้งโอ้โหเป็นบุญตามากแต่มึงไม่ต้องเข้ามาก็ได้นะแต่เข้ามาก็ดี มาแล้วเจริญดีไม่เห็นเอาสุดตั้งแต่เกมแรกเลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
RV เฮ้ย เน็ตหมดขอโทษเพื่อนด้วยโอเคเพื่อนโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจก็เคยเน็ตหมดเหมือนกันแต่ผมมี Wi-Fi ไงมือถือผมเลยไม่ดับ
พุ่มไม้ด้วย flicker
อะไรครับอะไรครับ ค่าผมก็ไม่ได้มาไฟก็ไม่ได้ไม่ได้ใจเธอด้วย
An enemy has been defeated.
ว่า ติดหมดแล้ว อ้าวเฮ้ยแข็งสวยจัด
Double kill.
เฮ้
You have defeated an enemy.
เอาว่า ขนาด4-5นะครับ นี่แรง90ดาวจริงปะเนี่ย โอ้ อย่างที่พี่พับบอกนะครับตอนเช้าปีศาจนอน
Your team has destroyed a tower.
ไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรเว้ยอย่างน้อยฝั่งตรงข้ามก็แบบ เอาเราไม่สุดมากไง
Ultimate.
ดันเลยดันเลยอะไรครับ อะไรครับอะไรครับ
Your team has destroyed a tower.
ก็ลงไปแดนเลย
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ได้คลิปปะเนี่ย ชนะได้คลิปปะเนี่ยคอนเทนต์จัดอะ4-5แรง90ดาว เวอร์นะ
Flicker ยังไม่พร้อม Dark Slayer ยังไม่เกิด
snipe ยังจะแพ้ <laughs> เออเนาะเออฝั่งตรงข้ามก็ snipe ของพี่พับเหมือนกันนี่หว่าเออเพราะว่าเขาแบนเอนโซ roam เว้ยคือแบบพี่พับเขาเล่นเอนโซเป็น roam เออ แต่ว่าแบบแต่ตอนนี้เขาได้เล่น offlane ไง ตัน ปุ๊บ สวย โอ้โหมันอึดจังวะ ดังหน่อยดังหน่อย
Dark Slayer ให้ทีระวัง Dark Slayer ให้ทีต้องการกำลังเสริม
ไปอยู่ครับพี่ไปอยู่ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีคนดู100 คนด้วยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับแล้วก็วันนี้มากับพี่พับพี่พับ MRX นะครับผมก็ เป็น สตรีมเมอร์คนหนึ่งที่เล่น roam โคตรโหดนะครับใครที่แบบ อยากดูการเดินเกม roam โคตรโคตรเทพอะไรแบบนี้ก็ไปดูช่อง MRX ได้นะตอนนี้เขาก็ stream อยู่นะ เขา stream ก่อนผมอีก ผมเพิ่งมา stream ดีนะเขา snipe พี่พับเขาไม่ snipe ผมไงเขาไม่รู้เว้ยว่าผมเล่นนาคอสหยานอะไรเงี้ยมันแบบมันแย่งนาคอสไปแล้วนะแต่มันไม่ได้แบนหยานเว้ย ผมยังมีไม้ตายอีกหนึ่งตัวไง
เย็นๆค่อยๆฟาร์มก่อน
ลมล้างโอเคเพื่อนข้อมูลดี
Flicker พร้อมแล้ว แย่ง buff แดงศัตรูเลย
ปล่อยล่างเลยอบนอ๋อมาเป็นสูตร
Ultimate ยังไม่พร้อม
ได้ไหมเนี่ย
โจมตี ฮอน
ออกจะเสี่ยงไปบ้าง ดูดลมคมกิบ ตอนนี้ ใครไม่โดนนะ
โจมตี
มาเลยได้อยู่
ลิลีนา
เฮ้ยยสูตรเราโดนดึง
โจมตี ยีนะ
อ้าวกลางเข้า เจ็ดโจร ปึ๊บ ได้บนต่อจังหวะนี้ สวยครับ แล้วลำผมก็ยังไม่หมดโอเคลำผมหมดแล้ว
ขอโทษด้วย
เฮ้ยทอนจะไหลทอนจะไหล ทอนจะไหลทอนจะไหล
Enemy has been defeated.
โจมตี
นะเขาจะเกิดไอ้เหี้ย กูบิดละ
An ally has been defeated.
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ขอโทษขอโทษสังคมขอโทษสังคมเราไม่มั่นใจว่าจะจบได้ไอ้เหี้ย อย่างน้อยบรรยากาศก็จบขอโทษเพื่อนผมพลาดเองพลาดเองไอ้เหี้ยผมติ๋มขอโทษขอโทษผมเห็นนาคอสมาไงแบบ ภาพในหัวผมคือแบบนาคอสมันฟันแรงเกินจนผมตายอะไรเงี้ย ขอโทษขอโทษแต่อย่างน้อยเวนการ์ดมันก็ตีแตกให้นะเว้ย เราไม่ report นายแล้วกันนะเพื่อนไหนไหนนายก็กลับมาแล้ว กลับมาดีกว่าไม่กลับอ่ะอย่างน้อยก็ไม่แพ้เว้ย <laughs> แม่งเอ้ย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel Science นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยนะจ๊ะ